สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน บทเรียนออนไลน์ รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม 3 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ถึง EP ที่ 8 แล้วค่ะนักเรียน ก็ยังคงเป็นเรื่องของสมบัติการหารของเลขยกกำลังนะคะสำหรับใน EP นี้นะคะ เราก็จะมาดูว่าถ้าลักษณะฐานเป็นตัวแปรปนอยู่กับจำนวนจริงนะคะ เราจะมีวิธีการหาคำตอบอย่างไรค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะเริ่มไปเรียนรู้กันนะคะ เราจะต้องมารู้จุดประสงค์ของ EP นี้หรือของบทเรียนนี้ก่อนค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนศึกษา EP นี้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถนำสมบัติของเลขยกกำลังไปใช้ในการคำนวณและการแก้ปัญหาได้ โอ้โห นักเรียนคะ มาถึง EP ที่ 8 แล้วนะคะ เราก็เรียนสมบัติของเลขยกกำลังมาแล้ว 2 ข้อนะคะ นั่นก็คือสมบัติการคูณของเลขยกกำลัง และสมบัติการหารของเลขยกกำลังค่ะ เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้ตัวอย่างกันนะคะนักเรียน เรามาทบทวนการหารเลขยกกำลังกันนิดนึงนะคะ สมบัติของการหารเลขยกกำลัง เมื่อ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ถ้าพูดง่ายๆนะคะก็คือว่าถ้าฐานเหมือนกันหารกัน ให้นำเลขชี้กำลังไปลบกัน โดยที่กระบวนการลบของเลขชี้กำลังนั้น จะต้องนำเลขชี้กำลังของตัวตั้ง แล้วลบด้วยเลขชี้กำลังของตัวลบค่ะ ห้ามสลับที่กันโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะอาจเกิดความคลาดเคลื่อนของคำตอบได้ค่ะนักเรียน เรามาลุยตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะ จงหาผลลัพธ์ของ a ยกกำลังลบ5คูณ a ยกกำลัง10หารด้วย a ยกกำลัง2คูณ a ยกกำลังลบ8เมื่อ a ไม่เท่ากับ0ในรูปของเลขยกกำลัง วิธีทำขั้นตอนแรกนะคะ เราก็พิจารณาที่ตัวฐานก่อนเลยค่ะ ว่าฐานเหมือนกันหรือไม่ ลักษณะของโจทย์ข้อนี้นะคะ ฐานจะเป็นตัวแปรค่ะนักเรียน และเป็นตัวแปรตัวเดียวด้วยนะคะ ดังนั้นลักษณะโจทย์ที่ให้มาฐานเหมือนกันแล้วนะคะ แต่คำว่าฐานเหมือนกันเราจะนำไปลบกันเลยไม่ได้ เราต้องดูก่อนว่าตัวเศษที่เขาให้มานะคะ มีฐานซ้ำกันหรือไม่ค่ะนักเรียน ในทางเดียวกัน ตัวส่วนมีฐานซ้ำกันหรือไม่ ถ้าในกรณีที่มีฐานซ้ำกันนะคะ เราจะต้องคิดผลสำเร็จของตัวเศษและตัวส่วนก่อนค่ะ ก็คือดำเนินการตามกระบวนการของโจทย์ที่กำหนดค่ะ ลักษณะข้อนี้นะคะ a ยกกำลังลบ5คูณ a ยกกำลัง10ฐานเหมือนกัน คูณกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน นี่คือสมบัติการคูณของเลขยกกำลังนะคะนักเรียน ดังนั้นเราก็มาดูที่ตัวเศษนะคะ ฐานเหมือนกันคือ a และคูณกันด้วย เราจึงนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน เราก็จะได้ว่าลบ5บวกด้วย10นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็มาพิจารณานะคะว่า5กับ10เครื่องหมายต่างกันหรือไม่ ซึ่งคำตอบก็คือเครื่องหมายต่างกันนะคะ5เป็นลบ10เป็นบวกค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นเครื่องหมายต่างกัน การดำเนินการก็คือให้นำตัวเลข2จำนวนนี้ไปลบกันค่ะนักเรียน10ลบ5เหลือ5นะคะ แล้ว5ทำไมถึงตอบบวก เพราะ10มากกว่า5 10เป็นบวกนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เรามาดูที่ตัวส่วนกันต่อเลยค่ะนักเรียน ตัวส่วนก็ยังมีลักษณะที่ฐานซ้ำกันนะคะ แล้วเป็นกระบวนการคูณกันด้วย ดังนั้นเราจะต้องทำตัวส่วนให้อยู่ในรูปผลสำเร็จก่อนค่ะนักเรียน ฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังไปบวกกัน ดังนั้นจึงนำ2บวกด้วยลบ8ค่ะนักเรียน จากนั้นเราก็มาคำนวณหาผลลัพธ์ของเลขชี้กำลังกันค่ะนักเรียน อย่าลืมนะคะว่าเครื่องหมายยังชนกันอยู่ค่ะนักเรียน ตรงนี้นะคะ ยังมีบวกกับลบ เพราะฉะนั้นคุณครูได้ย้ำมาหลาย EP แล้วค่ะว่า ถ้าเครื่องหมายชนกันอย่างนี้ จะต้องเปิดวงเล็บโดยกระบวนการคูณ ซึ่งด้านหน้าวงเล็บของลบ8นะคะ ก็จะมีบวก1คูณอยู่ค่ะ เราก็นำเครื่องหมายคูณเครื่องหมายก่อน คือบวกคูณลบได้ลบนะคะ ส่วน 1 ที่อยู่ด้านหน้านะคะ1คูณ8ก็ยังได้8ค่ะนักเรียน ดังนั้นตรงนี้นะคะเราเปิดวงเล็บเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็น2ลบ8นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะเราก็มาหาผลลัพธ์ค่ะ2เป็นบวก8เป็นลบนะคะ เครื่องหมายต่างกันจึงนำไปลบกันค่ะ8ลบ2จึงเหลือ6นะคะนักเรียน และทำไมตอบลบเพราะ8มากกว่า2ไงคะ8เป็นลบค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะเราจะยังไม่ตอบเท่านี้ค่ะ เราก็มาดูว่าตัวเศษมีรูปผลสำเร็จแล้ว ตัวส่วนมีรูปผลสำเร็จแล้ว และระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนมีฐานเหมือนกันหรือไม่ ซึ่งนั่นก็คือมีฐานเหมือนกันค่ะนักเรียนนั่นคือฐาน A นะคะ เราก็เรียนสมบัติการหารเลขยกกำลังมาแล้ว ฐานเหมือนกันหารกันให้นำเลขชี้กำลังไปลบกัน ดังนั้นฐานที่ได้ยังคงเป็น A เหมือนเดิมนะคะ แต่เราต้องนำเลขชี้กำลังมาลบกันค่ะ ก็จะได้5ลบด้วยลบ6นะคะ ตรงนี้นะคะนักเรียนต้องควรระวังค่ะ เพราะว่าลบตรงนี้แทนกระบวนการหารนะคะนักเรียน เครื่องหมายเหมือนกันหารกันให้นำเลขชี้กำลังไปลบกัน ดังนั้นเราจึงได้5ลบกับลบ6ซึ่งลบ6ตัวนี้คือเลขชี้กำลังของตัวส่วนนั่นเองค่ะ เรามาหาผลลัพธ์กันนะคะนักเรียน ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เปิดวงเล็บนะคะ เพราะวงเล็บยังชนกันอยู่ค่ะนักเรียน ตรงนี้นะคะที่คุณครูบอกว่าวงเล็บยังชนกันอยู่ นี่คือเทคนิคแล้วนะคะนักเรียน ก็จะได้ลบคูณลบได้บวกค่ะ การหาผลลัพธ์ของเลขชี้กำลัง ก็จะได้ว่า 5 บวก 6 นั่นก็คือ 11 นั่นเองค่ะนักเรียน ผลลัพธ์ข้อนี้นะคะ ก็จะตอบ a ยกกำลัง 11 ค่ะ แต่ว่าลักษณะของผลสำเร็จที่เราหาได้นั้นนะคะ มีติดตัวแปรค่ะนักเรียน เราต้องเขียนเงื่อนไขกำกับว่าเมื่อ a ไม่เท่ากับ 0 ค่ะนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ข้อแรกก็ไม่ยากนะคะ เราจะตะลุยโจทย์ไปด้วยกันประมาณ 3 ตัวอย่างนะคะนักเรียน ก่อนที่จะลุยแบบฝึกหัดค่ะ เรามาต่อกันที่ตัวอย่างที่ 2 นะคะนักเรียน จงหาผลลัพธ์ของ 25 คูณ a ยกกำลัง 5 คูณ b ยกกำลัง 5 หารด้วยลบ5คูณ a ยกกำลัง 3 คูณ b ยกกำลังลบ 1 เมื่อ a ไม่เท่ากับ 0 และ b ไม่เท่ากับ 0 ค่ะนักเรียน โจทย์ข้อนี้นะคะก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่ 1 ค่ะ แต่จะมีฐานเป็นจำนวนเต็ม และมีฐานเป็นตัวแปร 2 ตัวแปรค่ะนักเรียน เราก็มาเริ่มพิจารณาที่ฐานของตัวเศษก่อนนะคะ เราต้องมองภาพรวมก่อนค่ะว่าเป้าหมายของเรานี้ เราจะต้องแปลงฐานเป็นอะไร เราจึงหาผลลัพธ์ได้นะคะ เรามาดูสัมประสิทธิ์ก่อนเลยค่ะนักเรียน ซึ่งสัมประสิทธิ์นะคะก็จะมีทั้ง 25 และลบ5ค่ะ แนวทางในการหาผลลัพธ์นะคะ เราจะต้องแปลงฐาน 25 เป็นลบ5ค่ะนักเรียน ซึ่งเราก็แยก factor ตามปกตินะคะ 25 คือ 5 คูณกัน 2 ตัวค่ะ ได้ 25 ก็จะได้ 5 ยกกำลัง 2 แต่เจ้าตัว 5 ยกกำลัง 2 นี่แหละค่ะนักเรียน ที่เราจะแปลงเป็นฐานลบ5ได้ เพราะเลขชี้กำลังของ 5 ยกกำลัง 2 เป็นจำนวนคู่บวกนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ 2 นะคะ ฉะนั้นเราจึงแปลงฐานได้ค่ะ เป็นลบ5ยกกำลัง 2 จะมีค่าเท่ากับ 25 เหมือนกันนะคะ เราก็จะได้ตรงนี้ค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เราก็มาดูว่าภายในตัวเศษและตัวส่วนของเรา มีฐานที่ซ้ำกันหรือไม่ เรามาดูที่ตัวเศษก่อนเลยนะคะ ตัวเศษไม่มีฐานซ้ำกันนะคะนักเรียน ซึ่งตอนนี้ฐานของตัวเศษก็จะเป็น 5a และ b ค่ะ ส่วนฐานของตัวส่วนนะคะ ก็จะได้ลบ 5a และ b ค่ะ เราก็จะมาดำเนินการหาผลลัพธ์ระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนกันเลยค่ะ เพราะว่ามีฐานที่ยังเหมือนกันอยู่นะคะลบ5กับลบ5นะคะลบ5ของตัวเศษจะยกกำลัง2ลบ5ของตัวส่วนจะยกกำลัง1ค่ะ ดังนั้นฐานเหมือนกันหารกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน เราจึงได้ว่าฐานคือลบ5เหมือนเดิม แต่นำเลขชี้กำลังก็คือ2ลบ1นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาผลลัพธ์ของเลขชี้กำลังของฐาน a ค่ะ เลขชี้กำลังของ a ซึ่งตัวตั้งนะคะคือ 5 ลบด้วย 3 ค่ะนักเรียน และเลขชี้กำลังของ b นะคะ ก็จะเป็น 5 ลบกับลบ1ค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องลบแล้วก็ลบ1นะคะ ถ้านักเรียนเขียน5ลบ1คำตอบที่ได้จะเกิดความคลาดเคลื่อนทันทีค่ะนักเรียน เรามาหาผลลัพธ์ของเลขชี้กำลังกันต่อนะคะ ผลลัพธ์ของเลขชี้กำลังซึ่งมีฐานเป็นลบ5ตอนนี้นะคะ เลขชี้กำลังของลบ5เป็น2ลบ1 2ลบ1จึงได้1ค่ะนักเรียน เราจะไม่เขียนนะคะ ส่วนเลขชี้กำลังของ a มาจาก5ลบ3ได้2ค่ะนักเรียน และเลขชี้กำลังของ b นะคะ เราจะต้องเปิดวงเล็บก่อนค่ะนักเรียน ลบคูณลบได้บวกนะคะ การหาผลลัพธ์นะคะก็จะเป็น5บวก1ซึ่งมีค่าเท่ากับ6นั่นเองค่ะนักเรียน บรรทัดนี้นะคะเราก็สังเกตเห็นว่าไม่มีฐานซ้ำกันแล้วนะคะ ฐานในที่นี้ก็คือลบ 5a และ b นะคะ ดังนั้นลบ 5a ยกกำลัง2 b ยกกำลัง6จึงเป็นผลลัพธ์ของข้อนี้แล้วค่ะนักเรียน แต่ผลลัพธ์นี้ติดตัวแปรจริงไหมคะ เราจึงต้องเขียนเงื่อนไขของตัวแปรด้วยว่าเมื่อ a และ b ไม่เท่ากับ0ค่ะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แบบฝึกหัดใน EP นี้นะคะ คุณครูก็ฝากไว้2ข้อค่ะนักเรียน โจทย์แต่ละข้อนะคะ ก็เป็นการนำสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ มาใช้ในการแก้ปัญหาค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งแบบฝึกหัดมาช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ และถ้านักเรียนมีข้อซักถามหรือว่าติดขัดปัญหาในการทำแบบฝึกหัดไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ